คลิปวีดีโอแบบไหนได้ใจคนค่ะ ถ้าวันนี้คุณทำคลิปวีดีโอแล้วคุณอยากที่จะให้คนรู้สึกดีกับคลิปคุณ หรือจริงๆแล้วค่ะ เราอยากให้เขามีความรู้สึกดีกับตัวเรามากกว่า จริงไหมคะ เพราะว่าวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดในการอยู่ในออนไลน์นั่นคือการที่เราจะต้องซื้อใจคนให้ได้ค่ะทำให้คนเขารู้สึกอะไรบางอย่างกับเรา เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญค่ะที่ทำให้คลิปของคุณโดนใจคนนั่นก็คือคลิปคุณค่ะ มันมีอารมณ์ความรู้สึกอยู่ในนั้นไหม มันมี inner อยู่ในนั้นไหม หรือคุณค่ะได้แต่มายืนท่อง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 พูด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 ท่องความรู้ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 มาบอกเขาค่ะ แน่นอนเขาได้ประโยชน์จากคุณค่ะ นั่นคือเขาได้ข้อมูลได้ความรู้ แต่เขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณเลย วันนี้ถ้าคุณอยากอยู่ในออนไลน์แล้วมี FC แล้วมีคนรัก สิ่งที่คุณจะต้องให้ไม่ใช่แค่ให้ความรู้ค่ะ แต่จะต้องให้ความรู้สึกอะไรบางอย่าง คุณจะต้องปล่อยเสน่ห์ออกมาค่ะ <laughs> ทำให้คนเขารู้สึกว่าเขาชอบคุณเขาแบบอยากกลับมาดูคุณอีก เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นแรงบันดาลใจให้เขาได้ หรือเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณเหมือนเป็นไอดอลของเขา คุณเป็นคนที่เอ้ยสะดุดตาสะดุดใจเคมีตรงกันหรือว่าเป็นเหมือนกับเขาค่ะ ถ้าคุณทำให้คนรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งกับคุณแบบนี้ได้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่าคลิปวีดีโอโดนใจ ไม่ได้แค่คลิปสวย ไม่ได้แค่แต่งตัวสวย ไม่ใช่แค่ คุณจะต้องทำให้ภาพดี แต่ภาพที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือภาพในใจของคุณค่ะ ไม่ใช่ภาพภายนอกค่ะ และถ้าใคร get สิ่งนี้พิมพ์มาบอกจอยหน่อยค่ะว่า get แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ